สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตำแตงจ้าเพื่อนๆจ๋า ตำแตงแล้วก็มีอกไก่นะคะ อกไก่ทอดนะคะ ทอดด้วยหม้ออบลมร้อนเนาะ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มีไข่สองฟองนะคะ แล้วก็ตำแตงนะจ๊ะ ผักก็ผักกะหล่ำนะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะ ทานด้วยกันจ้า ทานด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านจ้า มาจ้า มาจ้าเพื่อนๆจ๋า ตำแตงจ้า ตำแตงแล้วก็มีไก่ทอดเนาะ ทอดด้วยหม้ออบลมร้อนจ้า เพื่อนๆจ๋า หายหน้าหายตาไปนานจ้า ไม่ใช่อะไรเนาะ หนูไม่ค่อยมีเวลาจ้ะ ไม่ค่อยมีเวลามานั่งอัดคลิป <laughs> ลูกหนูกำลังซนค่ะ คนเล็กอะค่ะกำลังเดินเนาะกำลังเดินแบบ แล้วก็ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่อะจ้ะ ก็เลยไม่ค่อย <laughs> ได้มานั่งกินเนาะเพื่อนๆจ๋า มาจ้า มาจ้า อร่อย เปรี้ยว เปรี้ยวได้ใจ แซ่บพี่น้องจ๋า ร้อน ตำแตง โต๊ะก็จะมีความโยกเยกหน่อย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า